สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวบอร์ดตัวนี้กัน เป็นบอร์ดบลูทูธอะไรก็ไม่รู้ 20 วัตต์ครับ 20 วัตต์ 20 วัตต์ก็มั้งน่าจะ 20 วัตต์นะ นั่นแหละ 20 วัตต์แหละ ตัวบอร์ดตัวนี้มันสามารถปรับนี่โทน มี volume เห็นไหมเขียนอยู่ volume มีโทน แล้วก็มีเบส โทนก็คือเสียงกลางเสียงแหลมอ่ะโทนตัวนี้ก็คือเสียงแหลมมาแหละ เบสก็คือเสียงเบสอ่ะ ตัวนี้ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องไปซื้อแผ่นเพจให้เปลืองตังค์ เราสามารถเจาะแม่งเลย เจาะใส่สวิตช์แล้วก็เปิดลั่นๆได้เลยครับ นี่ครับ บอร์ดตัวนี้ก็ทำมาง่ายๆครับ มันสามารถต่อ line in ได้นะ เห็นไหมมีต่อรีโมทได้ด้วยเนี่ย มันมีพอร์ตรีโมทอยู่ตรงนี้ มีพอร์ตรีโมทตรงนี้ แล้วก็ USB ได้ด้วยนี่ แต่ว่าผมไม่มีสายไม่ได้ซื้อ แล้วก็ AUX ได้ด้วย สามารถต่อได้นะครับ AUX ก็ต่อได้เช่นกัน ส่วนบอร์ดตัวเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ หลายๆคนเจอปัญหาเหมือนกันหมดเลย ปัญหาก็คือพอเปิดดังๆอ่ะ เปิดดังๆไปสักพักเสียงมันจะเบาลง ที่มันเบาลงเพราะว่ามันร้อนครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู แต่ว่าผมแก้แล้วแหละ มันก็ไม่เห็นจะเบาเลย เห็นคนมันบอกว่าเปิดดังๆแล้วมันเบาลง นี่ครับ สาเหตุมันเกิดมาจาก IC 2 ตัวนี้ IC ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ IC ขยาย Audio Amp ครับ พอเราเปิดดังๆอ่ะ เปิดดังๆเนี้ย ตึบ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 เนี่ย ตึบตึบเนี่ย พอเปิดดังๆครับ เปิดดังๆแล้ว IC ตัวนี้มันร้อนครับ พอมันร้อนมันก็เลยเบาลง วิธีการแก้ไขง่ายๆสุดคือใต้ล่าง หันมาใต้ล่าง ให้เราอัดตะกั่วเข้าไปครับ นี่พอกตะกั่วเข้าไป นี่ตะกั่วเส้นๆอย่างนี้เลย บัดกรีเข้าไปครับ บัดกรีติดเข้าไปเลยเนี่ย บัดกรีเข้าไป ปึ๊บผมก็อัดเข้าไปหนาๆเลย นี่ครับ ช่วยได้ดีเลย ตัวนี้ครับ ถ้าใครอยากจะให้มันระบายดีกว่านี้อีก ให้เราไปตัดทองแดงเส้นน่ะ พวกเคยเห็นสายไฟบ้านไหมสายไฟบ้านที่มันแข็งๆอ่ะ ที่เป็นทองแดงอ่ะ เราก็ปอกเอาเฉพาะทองแดงอ่ะ เราเอามาจ้ำเอามาขนานขนานอะไรอ่ะ ตรงเนี้ย เพราะว่าทองแดงมันจะช่วยระบายความร้อนได้ดี นี่ครับ ตรงนี้ แต่จริงๆแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ผมก็ไม่เห็นมันจะเบาลงเลย หรือใครจะขูดก็ได้ ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่บางจุดมันก็สามารถขูดได้อยู่เนี่ย เราพอกตะกั่วให้มันหนาๆหนาๆเนี่ย หรือเราจะขูดมันอีกก็ได้ เพื่ออัดตะกั่วเข้าไป เพราะว่าตะกั่วก็มันก็จะนำความร้อนได้ดีในระดับหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บอร์ดตัวนี้ผมยังไม่ได้ลงตู้นะครับ อันนี้ผมมาต่อกับดอกแอปเปิล ดอกแอปเปิลกับดอกลำโพงรถยนต์ เพื่อจะ test เฉยๆ เนี่ยให้ดู รกหน่อย นี่ ดอกแอปเปิลผม <laughs> เห็นไหมดอกแอปเปิลอยู่ในถังน้ำแล้วก็ดอกรถยนต์อยู่ตรงนู้นเนี่ย ก็ถือว่าเสียงใช้ได้อยู่นะ เป็นไง แค่นี้ก็ แค่นี้เสียงข้างบ้านก็ด่าแล้วครับ ก็ ส่วน <laughs> ผมจะบอกให้ว่าตัวนี้ผมใช้ไฟเลี้ยงจากแบตตัวนี้นะ พอดีผมทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ละเนี่ย พอดีกำลังเห่อ step up อยู่ครับก็เลยเอามาทดลองกับไอตัวนี้ด้วย เนี่ยอันนี้ผมใช้บอร์ดตัวนี้นะ ใช้บอร์ดตัวนี้ บอร์ด step up ครับตัวนี้ก็คือมันจะแปลงไฟจาก5โวลต์ แปลงไฟจากหัวชาร์จ USB อ่ะเนี่ย แปลงไฟจากหัวชาร์จ USB ตัวนี้ นี่ครับ แปลงไฟจากหัวชาร์จตัวนี้5โวลต์เอามาชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบต power bank นะ เป็นแบต power bank ซึ่งผมไปแกะจาก power bank เก่าๆที่มันเสียแล้ว ก็แกะเอามาใช้ แล้ว power bank ตัวนี้ ก็มาเข้าวงจรตัวนี้วงจรตัวนี้มันจะมี volume มี VR เกือกม้าอยู่เขาเรียก VR เกือกม้าเนาะเห็นไหมตัวเล็กๆตรงนี้ นั่นแหละ ปรับไฟมันผมก็อยู่ที่บอร์ดนู้นผมก็ปรับมันเป็น12โวลต์ เพื่อเอามาเลี้ยงแอมป์ไอ้ตัวนี้นี่ไง มันก็เลยรั่นกันขนาดนี้เลย เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงอีกจะลั่นซะหน่อย นี่ครับพอมันก็เลย ดังได้โดดเด่นขนาดนี้เลยถือว่าโอเคเลยนะ ตัวนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยลงตู้ครับตัวนี้อาจจะไปลงกล่องกันน้ำเล่นๆแก้เซ็ง ประหยัดงบ ไม่กี่บาทครับพวกนี้ประหยัดดี ใช้ถ่านก้อนเดียวก็ได้จริงๆจะใช้ถ่านก้อนนี้ก้อนเดียวก็ได้แต่ว่าแบตคงจะหมดไวแน่ ก็เลยอัดแบตเก่าๆอย่างนี้มาใช้ สบายๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
DJ New Ultra Remix.